คือว่า ตอนตายใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเห็นอยู่เกียกาบเกียโบงเนี่ยเห็นอยู่
เกียกาบเกียบง
เห็น เห็นก็ต้มอยู่
ครับ
แต่ตาก็ต้มคือกันแต่ว่าหากว่าจะต้มเกียโบง เออ ต้มน้ำ เอาน้ำใส่อาหารแล้วก็ เกียเขาก็เกียสิ้นเท่า
ครับ
เกียสิ้นเท่า
เราตะกี้ที่ตาต้มเนี่ยตาได้เป็นคนใส่หม้อแบบนี้ปะ
ว่าจะใส่แต่ว่าทางมันน้ำคุณเขาต้มเขาใส่อยู่ ทางน้ำคุณ
ผู้ใดเป็นคนปั่นหม้อครับ
เอ๊ะแต่คนปั่นหม้อเนี่ย สงสัยแล้วเนี่ยบาดจำไม่ได้แล้วบาด
ผู้ใดหูนะครับผู้ใดเป็นคนปั่นหม้อครับ
หมอที่มาทางบ้านน้องจานพุ่นละ
บ้านน้องจานเหรอครับบ้านน้องจานอยู่ทางไหนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะตาผมไม่ได้ยินเสียงครับ
ผมเห็นว่าเดี๋ยวหมอบ้านน้องจานมาผมก็เคยเห็น วันนี้เอาน้ำเค็มมาใส่วันนี้กันตั้งเรียงกันสามหมอสี่หมอเลยแล้วก็ที่เอาหมอเอาหลายทั้งใดนะ วันนี้ต้มไปต้มไป น้ำเค็มมันก็แห้ง หลังจากนั้นมันเต็มหม้อแล้วก็หยุดไฟไว้ต่อไปต่อมาก็ทุบเอาหมอได้ทุบหมอได้ครับ ทุบตัวมันจะเดียวมันจะเป็นก้อนได้
มันจะเป็นเศษหม้อไว้นะ
มันก็เป็นเศษหม้อกระเบื้องไว้นี่แหละ
ครับก็คือ หม้อสมัยตะกี้ครับต้มแล้วมันต้องทุบเนาะมันเรียกว่าเป็นหม้อสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเศษพวกนี้หลายนะครับ จากที่ว่าพวกหันครับหมู่บ้านที่ปั้นหม้อก็คือบ้านน้องจานเนาะ มีบ้านอื่นอีกบ่ครับ ผู้ใดหูจักว่ามีปั้นหม้อบ้านไหนนะครับ บ้านไหนบ่ บ้านน้องจานบ่ บ้านน้องจานอย่างเดียวเนาะ บ้านสันเน่นบ้านน้องบางเฮียว่ามีผู้ใดปั้นหม้อบ่ครับ โอ้โหอยู่ผมเคยไปอยู่เหลืออยู่ประมาณครอบครัวหนึ่งครับ พากันปั้นหม้อแล้วก็เผาแบบกลางแจ้งครับแบบโบราณแต่ว่า พี่น้องเพิ่นย้ายมาจากศรีสะเกษเพิ่นว่าเป็นคนมานี่โดยกำเนิด ก็เลยบ่แน่ใจว่าสมัยตะกี้ โดนๆเราบ้านนอกจากบ้านน้องจานเรามีผู้ใดปั้นหม้อแน่จังซี่ไหมครับบ้านอย่างน้องมีผู้ใดปั้นหม้อเป็นบ่ครับ บ่มีบ่ มีแต่ต้มบ่ครับ ครับเดี๋ยววกกลับมาหม่องนี้ก็แม่คิดว่าอันนี้ นอกจากมันใส่สำหรับต้มเกลือแล้วมันมีประโยชน์อีหยังอย่างอื่นบ่ครับ เอาหุงข้าวเดี๋ยววะ หุงข้าวได้บ่ครับนี่หม้อได้ นอกจากหุงข้าวต้มเกลือแล้วเฮ็ดหยังอีกแน่ครับ
ทำเป็นอาหาร
ใส่น้ำกินได้บ่
ใส่น้ำกิน
ใส่น้ำก็ได้เนาะ
จ้า
อ๋อเฮ็ดพิธีกรรมได้บ่
เอาสาวไหมก็เอาหมู่นี่ละ
ครับก็คือใส่น้ำเนาะใส่ข้าวต้มเกลือ เอาใส่ประโยชน์อีหยังอีกแน่ครับ
สาวไหมสาวตัวไหม
สาวหลอกสาวไหม
อ๋อเฮ็ดต้มเฮ็ดปรุงอาหารเนาะเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงเนาะอย่างเนาะอะไรคือกัน มันมีแบบใส่ตกแต่งเป็นพิธีกรรมไหว้อิหยังจังซี่ใส่หม้อแบบนี้ได้บ่ครับ
ไหมดองหยังได้เนาะ
ใส่กระดูกคนตายก็ได้กันเนาะ
แม่นได้เบิด
อันนี้ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นต้องบอกให้มันเหมือนครับ เวลาใส่กระดูกมันเป็นหม้อแบบไหนครับ
หมอนี่ละ
แม่เคยเห็นแบบหม้อใหญ่ๆเป็นแคปซูลใหญ่ๆบ่
แม่ หมอนี่นี่แม่ก็ไปลอง
ผู้ใดเคยขุดพ้ออยู่ทุ่งนานะครับ
บ่มีดอกมีแต่
บ้านแม่สองหน่วยเลย
เห็นมีอย่างแน่
มีแต่ขี้ดินคือได้หัน
มันเป็นหมอจังไดครับ
เป็นไห
หายจังไดครับเลยฟังนะจับไม่แน่
ย่าน
บัดยามนางอยู่วัดเอาแห้งแห้งบัดยามยืนไม้ไห้บ่เว้าบัดที่นี่ ปล่อยที่ลงโทษเจ้าได้เอาไหมเอาเร็ว
เล่าโลดนะ
อยู่บ้านแม่สองหน่วยเด้อ
โอเคครับ มันเป็นยังไงครับแม่
รถไถเหยียบแม่ก็เลยไปขุดขึ้นมาไว้
มันเป็นไหไงปานไหนครับ
ไหใหญ่สูงประมาณ
เป็นแคปซูลบ่
เป็นนี่แหละ
ซ้ำนี่บ่ ซ้ำนี่ยาวซ้ำนี่เลยบ่ข้างในมีหยังครับ
บ่มีหยังแต่มีเงินค้ำนั่นอยู่หันแม่นี่รวยเลย เพราะว่ามันสองใบ
มันอยู่ไกลกันบ่
ใบหนึ่งกับแม่ได้มาแต่โน่นบ่ ใบหนึ่งแม่ก็ได้อยู่หน้าแม่
เออ
บ่หันคนไปขอเบิ่งจังผมไปขอเบิ่งได้บ่
ได้
โอเคครับ
ด็อกเตอร์ไปซื้อแม่ก็ให้
อีหยังก็มีสิขายเนาะ เออ เพราะที่ผมถามคือผมจะขอข้อมูลให้ทุกคนครับ
ด็อกเตอร์ก็ไปเมืองได้
ครับ ผมอยาก คือที่ผมมาว่านี่คือผมพยายามเก็บน้ำข้างทางน้ำมันบอเนาะขุดแต่ว่า
บ่ได้เก็บ
คันหาเฮาสิเฮ็ดเป็นหม่องตึกงามๆให้คนมาเบิ่ง มันก็สิได้เก็บบันทึกว่าหมอนี่เศษอันนี้ผู้ใดเป็นคนบริจาคก็สิได้เขียนชื่อไว้ให้นำครับ ผมก็เลยคิดว่าหาตาหายายครับ มีของเก่าแก่หรือว่ามีอหย่างที่เศษกระเบื้อง หรือว่าของที่สิถิ่มแล้ว อย่างเช่น อุปกรณ์เครื่อง บ่มไม้หรือว่าระฆังเก่าๆที่สิโยนถิ่มอะของบรรพบุรุษที่คิดว่า ว่าใส่แล้วเป็นขยะอยากให้ เอามาบริจาคเขาก็สิได้เขียนชื่อว่าผู้นี้เป็นคนบริจาคแล้วก็แปะชื่อเขียนใหญ่ๆคือจังเขียนศาลานี่แหมว่า แม่ใหญ่คูณลำไยเราเป็นคนมอบกระสวยนี่ไว้ให้ไปจัดแสดงอันนี้มอบหม้อให้จังซี่ครับเพื่อในอนาคตเฮาก็สิได้ให้ลูกให้หลานให้นักท่องเที่ยวเพิ่นมาฮู้ว่า บ้านเฮามีอิหยังดีแน่ครับ ผู้ใดน้อนี่ครับ ครับกันเป็นจังซี่ดีบ่ครับ ครับ นอกจากคุณแม่แล้วผู้ใดมีแบบไหที่ไป ห่อในกลางทุ่งนานะครับ เห็นอย่างแน่ครับยายบางอันโน่อะ ยายพออย่างแน่ครับปล่อยฟังนะ ครับอันหมอเฟียงนี่มันแตกต่างกันอยู่ย่ายครับ ครับแม่ว่าระหว่างอันนี้ครับอันนี้ อันไหนมัน ต่างกว่ากันครับเดี๋ยวผมให้ถือได้
สมัยยาย สมัยแม่ใจ
ให้เบิ้งข้างเทิงเด้อว่าตรงนี้ครับ อันพักกันล้างมือเด้อโควิดมันสิบ่ได้กระจายไปน้ำขวดครับพักกันเบิ้งครับมันมีอันไล่ๆครับอันที่ขาวๆบ่หันมันมีความต่างกันอยู่ แม่เบิ้งเด้อ มันมาคือกันเด้ครับ อันนี้มาวินเป็นคนเก็บมาให้ครับ มาวินกับบักดีมครับ ผมจะให้ฟังว่า อันมีคนมาฟังหลายคนอยู่ครับแล้วก็เป็นอาจารย์เป็นเจ้าที่แต่ว่าผมขออนุญาตไว้ฟังว่าแต่ละอันนี่มันสิมีความแตกต่างกันอยู่เนาะแม่เนาะที่เขาเห็นเป็นแตกๆนี่ลางเทื่อมันสิเป็นระดับหมื่นปีพันปีจังซี่ไหมครับพันปีหลายป่ะครับ
อยู่บ้านมันมา
โดนบ่
หลายก็หมื่นอยู่เลยล่ะ
ยายตุ๋ยพันปีหลายวะ ยายตุ๋ย74 ปีนี่พันปีนี่ก็โอ้ หลายร้อยชีวิตคนเนาะ
มันหยังเหรอมาจะข่อยเบิ่งแน่
โอเคครับพันปีหลายก็74 ปีครับถูกต้องครับ
มันตกก็ตกขึ้น
อันนี้ครับ ครับเฮ้ยแต่ว่า อันนี้เพื่อนว่ามันเป็นเคลือบเนาะแม่เนาะ อันมุ้งเคลือบนี่แม่ก็เห็นอายุสีดำๆเนาะที่เป็นเคลือบแตกๆครับสีออกดำๆเขียวๆแบบนี้ กันนัก โบราณในคดีมันว่ามันเป็นแบบขอม ส่วนมากแบบขอมมันสิมีแบบเคลือบน้ำเคลือบครับเป็นเซรามิกเป็นเคลือบมันสิไหมครับย่ายออกเขียวๆหันไปปลูกผักปลูกหญ้าก็สิเห็นน้ำ ทงหน้าเฮากับมีแล้วก็ปลูกแตงปลูกผักรอบบ่อก็สิมีหลายโดยเฉพาะแถวโน่นข้อขีบครับแถวนั้นมันสิมีคน คนเขมรคนมันตะเนนมายืนมานนพ่อขี้ครับนั่นสิล่ะมีของหลาย แต่ว่าคันอันที่ย้ายถือนี่ส่งไปเพิ่นเบิ่งครับ อันขาวๆที่เป็นแบบจุดๆหน่อยๆนี่คือว่าไล่เสือกภาพครับ แบบธงกุลามันก็สิกระจายไปเมิดเลยครับแถวยโสร้อยเอ็ดอุบลสุรินทร์ก็สิมีคือกันครับเพื่อบอก เขาเอิ้นว่าภาชนะแบบทุ่งกุลาครับแม่ ครับ แต่ว่าอันที่มันเป็นไล่ๆเส้นๆนี่ครับ เห็นบ่เส้นแดงเส้นดำนี่ครับ มันก็สิพอเฉพาะในร้อยเอ็ดครับ เขาเอิ้นว่า ภาชนะดินเผาแบบร้อยเอ็ดเป็นเส้นแดงเส้นดำของสีไหมครับเคยเห็นอยู่เห็นบ่เห็นหลายโพดเหยียบเป็นประจำครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับพ่อครับครับ อันนี้มันก็ประมาณ 2-3 พันปีพุ่นเด้ครับ ครับ มันบ่แม่นของคุมื้อนี้ครับ
เออญาติผู้ใดสิ
ลูกผู้ใดน้อนี่
กันเนาะบาดนี้
ครับ เดี๋ยวเฮาสิได้รู้แต่ว่าผมขออนุญาตให้ ขอความร่วมมือ พ่อแม่ทุกคนเด้อ ต่อไปผมสิมีสมุดมีแนวมาจดไว้ว่าผู้ใดเอาอหย่างมาให้แน่ให้มันเป็นระบบใส่กล่องดีๆว่ายายบางอันโน เอามาบริจาคเด้อครับเดี๋ยวสิตั้ง กองทุนไว้เลยจะมาจดไว้ว่าผู้ใดบริจาคอหย่างแน่ มีตาสังเก่ามี หยังครับ เอาตะลิดเก่าล่ะเอามาเลยเด้อยายบางเด้อเอาปรบมือให้ยายบางนี่ครับเสนอโตแล้วครับ
เดี๋ยวสิเอามาให้ดอก
ครับ แม่นครับ
สั่งกิโล
เตาหลีดผู้ใช้ทานเนาะแม่เนาะ
ตาสั่ง
ครับคันตาสั่งเก่าๆตาสั่งหมูไหมหมูฝ่ายหมูสิไหมครับ ที่ตาสั่งหมูจังสิครับ
เป็นกระต้นให้ลูกมันนะ
ตาสั่งนั่นสั่นล่ะครับเพิ่นมาตาสั่งอย่างโอ้โหครับที่แหลมๆเห็นไหมที่ใส่ตุ่มไหมครับ เพราะอันนี้มันสิต่อเนื่องจากที่แม่จำเลยว่าเดือนมีนาวันที่17มีนาเขามีกิจกรรมอยู่ศาลาประชาคมเนาะ ที่เฮาแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆครับคันห้าจำได้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตต่ออีก5 นาทีครับนี่ครับ อันนี้ผู้ใดมาเนี่ยครับวันที่17มีนา ที่มื้อนั้นเฮาพากันโซเลกันเรื่องตระกูลต่างๆ เรื่อง ว่าพิมพ์พาณิชย์มาตาใส จะหูว่าพิมพ์พาณิชย์มาตาใส
แต่ว่าน้องฮีพุ่นแหล้ว
กลุ่มที่1เนี่ยเส้นทางสายประแดกตาเจนอัศจรรย์สวัสดิ์อัครหาสประมวลครับกลุ่มที่2นี่โควิดพอท่องปานเนาะพอกัญญากลุ่มที่3กลุ่มสวนเกษตรครับเข้าเดชศรีวิชัยเสนาลินคำผู้แม่บางครับกลุ่มที่4นี่กลุ่มยาหน่องพอลุนลฤทธิ์กลุ่มที่5นี่กลุ่มตาฟางครับบุญเพียรครับท่องใสวัชระนาคก่อครับ กลุ่มที่6นี่กลุ่มนุ่มหาปลาสาวปลูกผักเจ้าจำได้ว่าครับ
จำได้อยู่
มีนายคำคู่มาฉาว่างมายุรีสมชัยท่องเอียมวงเสนาเอกพันธ์มีสนามครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะขานชื่อแล้วผู้ใดมาในวันนั้นกลุ่มที่ 7
จำได้จำได้แล้ว
ปลูกผักทองคำหลวงสนามพันลำไยไอแก้วสมบัติเตรียมเห็นสมกลุ่มที่8ไรหน้าสมผสมอาคมขันโมลี่ ข้องคูนหน้ากอกพันธิราสุประเสริฐกลุ่มที่เก่ากลุ่มเช่าสวนนางคุณลำไยสมบัติสุประเสริฐท่องใบ หนูเดิมพ้นสินครับ กลุ่มที่10นี่กลุ่มแม่งตับเตาเฝ้าสวิง
เออแม่ยายน้อยยายน้อย
ผู้ใดครับ ยายหน่อยไหมว่าท่องจันทร์คุ้มสีแสงจันทร์อากาหาดอาจอากาหาดครับนี่ครับสื่อเท่ๆครับ เมื่อนั้นเขาบอกอะไรเขาบอกเรื่องนามสกุลครับนามสกุลหลวงสนามนามสกุลเดชศรีครับมาใส่แน่แล้วก็ สิมีกิจกรรมต่างๆครับนี่เขาก็สิรวบรวมไว้ว่ามีอย่างแน่เนาะเพื่อเข้าไปบอกว่า บ้านเฮาเนี่ยมีประกอบอาชีพอย่างแน่ตะกี้ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่ครับเดี๋ยวผมจะเอามาบอกมาขอความร่วมมืออีกทีหนึ่งเนาะ